คนสนิทเผยเรื่องจริง หลังท็อปโดนโยงแม่พระเอกชอบขอแบรนด์เนม เรียกได้ว่ากำลังเป็นเรื่องราวที่ใครหลายคนกำลังให้ความสนใจสำหรับกรณีที่มีเพจดังแฉว่าแม่พระเอกขอแบรนด์เนม ซึ่งโยงไปถึงพระเอกท็อปจรณล่าสุดได้ติดต่อไปยังผู้จัดการหนุ่มท็อปได้ชี้แจงเบื้องต้นว่า เบื้องต้นอาจจะต้องมีการพูดกับเพจดัง เพราะมีการพาดพิงถึงทางเรากับครอบครัวทางท็อปกำลังจะออกมาพูด แต่ขอรวบรวมข้อมูลให้ชัดเจนก่อน ต้องปรึกษากับทางทนายและต้นสังกัดก่อน สภาพจิตใจของท็อปเองไม่น่าจะโอเค แต่เข้มแข็งประมาณหนึ่งแล้ว เขาเผยอีกว่าในเรื่องของการแถลงคือ เรื่องที่มีเพจพาดพิงครอบครัว ตัวของน้องเองก็ต้องออกมาปกป้องครอบครัว ชัดเจนชี้เป้ามาที่เรา เพราะตอนนี้เป็นการให้ข่าวทางเดียว เราต้องขอออกมาพูดบ้าง น้องเองอยากแถลงอยู่แล้วว่ามันไม่จริง ด้านเรื่อง unfollow อะไร ก็ยังไม่มีการเข้าไปดู เพิ่งทราบข่าวเหมือนกัน สาเหตุขอให้เป็นเรื่องของสองคน รอน้องออกมาพูดเองดีกว่า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ